สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยค่ะ ค่ะพี่ปุ้ยรู้จักสามสามแปดจาก Facebook ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือที่ตรงนี้เนี่ยซื้อมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้ว แล้วก็ทำนาปลูกผลไม้ ทีนี้ก็ search หาละอุบลรับสร้างบ้าน มันก็จะขึ้นมา สี่ห้า รายการค่ะ พอเห็นปุ๊บก็ อ่าลองทักไปดูแต่ละที่นะคะว่าเป็นยังไง พอทักไปเสร็จปุ๊บ ไล่ดู background ของแต่ละที่ค่ะ อย่างอุบลสามสามแปดเนี่ยก็คือจะมีโปรเจกต์ต่างๆ ที่ทำเป็นพันโปรเจกต์ อ่ะ อันนี้ก็แบบว่าน่าเชื่อถือระดับหนึ่งเนาะ ก็เลยทักมาแล้วก็มีแอดมินที่คอยตอบรับนะคะ ชื่ออะตอม ทีนี้ก็มีการนัดหมายเข้ามา ก็เลย อ้าวใกล้บ้านด้วย อยู่ข้างแมคโคร อะไรอย่างเงี้ย มีที่ตั้งที่แบบว่าไปตามได้ ไปจิกได้ <laughs> อะไรแบบนั้นค่ะ แล้วพอเข้าไปจริงๆแล้วก็คือนัดที่อื่นด้วยนะ แต่พอเข้าไปแล้วมันดันปิดจ็อบที่อุบลสามสามแปด
อืม
นึกออกไหมคะ เพราะไปถึงปุ๊บ อ่า มีทั้งหัวหน้างาน สถาปนิก วิศวกร แล้วก็มีแอดมินคนที่แบบคอยดูแล คอย service คอยติดตามงาน ก็พอไปถึงปุ๊บ คุยกันเสร็จปุ๊บก็ ทำสัญญาเลย
รวดเร็วมากเลยค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ จริงๆแล้วไม่ทำเองอยู่แล้ว ไม่หาช่าง ไม่หาผู้รับเหมาเองอยู่แล้ว เพราะว่าต้องการหาคนที่มารับความเครียดแทนเรา <laughs> พอเราเริ่มทำสัญญาก็ยังไม่เก็บเงิน อ่า น่ารัก ยังไม่เก็บเงิน บอกว่าจะเก็บเงินตอนไหน โน่นแหละพี่ปุ้ย ตอนจะเริ่มใกล้จะสร้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าออกแบบให้ ขึ้นแบบให้ พี่ปุ้ยได้เห็นทุกอย่างแล้วตามแบบที่เราต้องการ แล้วก็เห็นราคาแล้วมันอยู่ในงบของเรา แล้วมันเป็นอะไรที่ดูแล้วสมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าถูกและดีมันไม่มีหรอก หรือว่าแพงไปแล้วมันไม่ได้เรื่อง อันนี้มันก็ไม่โอเค แต่ที่นี่เรามองว่า เอ้ย ราคาก็สมเหตุสมผลนะ อยู่ใน budget ของเรา แล้วก็จ่ายเงินดูเป็น เป็นงวด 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 เป็น step ว่าเสร็จตรงนี้นะ แล้วค่อยจ่ายตรงนี้ เสร็จตรงนี้ แล้วค่อยจ่ายตรงนี้ มันก็เลยดูว่าดูไปเรื่อยๆ ดูผลงานไปเรื่อยๆ แล้วก็มันไม่ได้จ่ายเป็นก้อนแบบใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ปุ้ยว่าใช้ได้ทั้งหมดเลย ทั้งผู้รับเหมาแต่ละทีมนะ จริงๆ คือเข้ามาดูเป็นระยะระยะเนาะ ก็จะเห็นว่าน่ารักทุกทีมเลย น้องออยก็คอย คอยอัปเดต ใช่ คอยอัปเดต แล้วก็พี่ปุ้ยไปดูนะว่ามันโอเคไหม มีอะไรที่ที่ต้องแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านค่ะ ให้ผ่าน <laughs> เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีติดมีติดขัดบันแบบที่เห็นอย่างวันนี้ค่ะ มันก็มีบ้าง human error เป็นเรื่องปกติค่ะ ซึ่งเราก็ทุกอย่างมันแก้ไขได้
โอเค
โอเค อุบลสามสามแปดแล้วคะ เออขอบคุณ อันดับแรกเลยขอบคุณที่ ที่ทำบ้านให้แบบอย่างที่อยากได้ ตามแบบที่เราอยากได้พอดีเพราะเราต้องการเป็นบ้านบ้านบ้านพัก
อ๋ออันนี้
ตากอากาศเอาไว้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือออกแบบได้ตรงกับแบบ แล้วก็
อันนี้ก็คือออกแบบเองเลยใช่ไหม
ออกแบบเองแล้วก็มีทีมของน้อง
ไอ้บรินิก
สถาปนิกนะคะที่คอยดูคอยแก้อะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ